ก่อนไปทำงานแล้วทุกคนจะสิบโมงแล้ว ไปหาปืนกันก่อน จะเจอไหมเนี่ย มือเปล่าอย่างงี้ ไม่รอดนะทุกคน มาแล้วเว้ย มาแล้วมีคนมาแล้ว ต่อยก่อน ไล่ต่อยแม่งเลย <laughs> รู้จักไม่พอเลยลงนี้ เฮ้ยมันมีปืนแล้วนี่ว่า โอ้โหทำไมเขาได้กันเร็วจังวะ หาปืนก่อนหาปืนก่อน หาปืนก่อนมือเปล่าโดนก่อนนี้ไปไหน
อ่ะกิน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 อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ
ไม่มีในนี้ไม่มีปืน ต้องวิ่งออกไปหาบ้านหลังอื่นแล้ว ไม่มีปืนเว้ย ตายแน่ๆ ปืนไม่มี นี่สิบโมงแล้วนะ เล่นก่อนออกไปทำงานนะ ดูแม็กกี้ด้วยเนี่ย ในปั๊มน้ำมันมีเหรอ ได้แล้วเว้ยสองกระบอกใช่ไหมเฮ้ยกระบอกหนึ่งก็ยังดีนะ เสร็จกูแล้ว ทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไรวะ ยิงใส่ปั๊มเลย อืม หมด กดผิด กดไปโดนปุ่ม อะไร แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <coughs> เอ้าใครวะ เรียบร้อย บายบาย แค่นี้แหละทุกคน <coughs> ไปทำงานละ